เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ต้องเคารพ พระธรรมวินัยเคารพพระพุทธเจ้า ยิ่งเข้าไปถึงไงยิ่งเคารพ เพราะศีลธรรมเนี่ย เข้าใจว่าศีลธรรม อ่ะ ศีลธรรม ถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีธรรม ศีลคือใจนะ ถ้าใจไม่มีศีลเนี่ยไม่มีทางใจที่จะรับธรรมได้เพราะศีลกับธรรมมันอันเดียวกัน ถ้าไม่มีศีลเนี่ยไม่มีทางความเป็นคนก็ไม่มี นะ เป็นคนก็ไม่เต็มภูมิแล้วมันจะไปรับธรรมะอันประเสริฐได้ไง มันละเอียดละออมาก พระเจ้าพระสงฆ์เราเหมือนกัน ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ผู้มีศีลย่อมเป็นผู้อาถรรพ์ เขาด่าเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีล เขาตีเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีลเขาฆ่าเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีล นักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าเป็นฆราวาสเป็นนักบวชต้องมีศีล ศีลเนี่ยเป็นสัจจะเป็นความเป็นคนเป็นพื้นฐานของธรรม ศีลหมายถึงข้อห้ามให้เรามี กำลังใจถ้าไม่มีศีลไม่มีกำลังใจเราจะกลัว คนมีศีลนี่จะมีกำลังใจ กำลังจิต กำลังใจ เห็นไหมคนมีศีลจะไม่กลัว คือไม่โกหกคนโกหกจะกลัวจะพูดเท็จจริงไหม เพราะกลัวไหมถึงพูดเท็จถึงโกหก พอโกหกครั้งหนึ่งครั้งสองมันก็กลายเป็นนิสัยโกหก ทีนี้ก็เข้ามาทำความว่าอุปนิสัยปัจจโย เห็นไหมนิสัยนั่นแหละนิสัยนั่นแหละคือบารมีนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทีนี้เรามาฝึกนิสัย เราฝึกใจเราเนี่ย ฝึกมโนเราเนี่ย มาอบรมจิตอบรมใจตัวเอง นั่นคือนักปฏิบัติธรรม มาพัฒนาใจพัฒนาจิตถ้าจิตไม่มีศีลน่ะ จะเอาอะไรมาพัฒนามันก็ไหลไป เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอะไรเห็นไหม ความเป็นคนก็ลดน้อยกลายเป็นเปรตเป็นผีไปนะเป็นสัตว์นรกไปนะมันเป็นแต่ยังไม่ตายไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นนะเข้าใจคำว่า คนจะเข้าใจว่าตายแล้วไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่ มันเป็นแต่ยังไม่ตายเนี่ย เป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นแต่ยังไม่ตายไม่ใช่ตายแล้วค่อยเข้านิพพานนะ อย่าเข้าใจผิดนะ เพราะฉะนั้นเป็นเปรตเป็นผีเป็นอสุรกายมันเป็นแต่ยังไม่ตาย อะไรจะไปเลวร้ายเท่าใจขาดศีลขาดธรรมอ่ะจริงไหมไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกในโลกนี้ใจมนุษย์เนี่ยน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผีสางเทวดาไม่ใช่สัตว์อะไรเลยโดยเฉพาะใจตัวเราเองเนี่ย เข้าใจคำว่าส่งจิตออกนอกไหมล่ะไม่ใช่ส่งหรอกมันเป็นของมันเป็นด้วยอุปนิสัยมันนิสัยของจิตอ่ะมันชอบคิดส่วนมากจะคิดแต่เรื่องไม่ดีนะคิดบวกนี่น้อยมากจะคิดยกย่อนสรรเสริญคนอื่นไม่มีทางส่วนมากจะหลงตัวเองเนี่ยความคิดอ่ะที่ว่าสุขเพราะความคิดอ่ะไม่ใช่หรอกมันเพลินมันไม่มีหรอกความสุขมันแค่อารมณ์อ่ะเป็นเวทนาตัวหนึ่ง ทุกข์ก็เป็นเวทนาตัวหนึ่งแม้แต่อุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นเวทนาเวทนานี่มีสามเห็นไหมสุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมทุกขะคือไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เป็นเวทนาเป็นแค่อารมณ์ มันไม่เที่ยงเห็นไหมแต่เราก็ไปวิ่งไปเป็นเจ้าของทุกข์อ่ะนั่นน่ะ มันที่มันไม่จริงจริงไหมถ้ามันจริงเรานั่งอยู่เนี่ยมันสุขบางทีก็สุขวันหนึ่งก็เป็นตั้งหลายรอบ แต่คนเราไม่รู้สึกตัวไม่สังเกตตัวเองอ่ะนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิกขติ สิกขติสิกขติสิกขติ ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเราเรียกสังเกตถ้าว่าภาษาเราก็สังเกตทำห้อมซ่อมเบิ่งเจ้าของซ่อมเบิ่งความคิด นั่งดูว่ามันคิดไปถึงใครมั่งคิดอะไรมั่งอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปคิดตามมันนะให้รู้มันคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้เห็นไหมแต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด นะ ทำไมต้องอาศัยความคิดล่ะไม่ใช่ไปคิดนะเพราะให้มันคิด นะดูมันคิดไม่ใช่ไปคิดตามมันให้เห็นมันต้องอาศัยมันถ้าไม่มันไม่คิดก็ไม่เห็นมันอะนิมนต์มึงคิดมาน่ะกูจะนั่งดูมึงทีเนี้ย เห็นไหมทุกวันนี้มันไปเชื่อความคิดตัวเองอ่ะก็หลงอยู่ในวัฏฏะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอบเป็นรอบ เป็นวงกลมอ่ะวัฏฏะสงสารอ่ะเกิดแก่เจ็บตายอ่ะ ในภาษาคนน่ะเกิดแก่เจ็บตายภาษาคนต้องมีคนเกิด ต้องมีคนแก่คนเจ็บต้องมีคนตายเข้าลงใช่ไหม แต่ในภาษาธรรมเนี่ย ความปรุงแต่งเนี่ยสังขารในระบบปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมต้องเห็นการเกิดการตายแบบนั้นเห็นภพเห็นชาติแบบนั้นก็คือเห็นความคิดเนี่ยไม่เข้าไปปรุงแต่งนั่นแหละเห็นมันคิดถ้าไปปรุงเมื่อไหร่ก็เราคิดทันทีเลยตัวเราเกิดทันทีนั่นคือการเกิดภพเกิดชาติในภาษาธรรมแล้วจะไปเห็นมันได้ยังไงล่ะถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดนะ เป็นคิดซ้อนคิดพอบอกว่าให้หยุดคิดก็ไปคิดอย่าหยุดคิดอย่างนี้มันก็เลยยุ่งเหมือนใกล้เต๋ไหมไม่ไง <laughs> ถ้าหยุดคิดไม่ได้ นะ ถ้าหยุดปรุงแต่งไม่ได้ไม่มีทางหรอกเพราะอสังขตะ คำว่าอสังขตะ ก็หมายถึงไม่ปรุงแต่งนอกนั้นก็เป็นสังขตะหมด อสังขตะนี่คือนิพพานพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ นะ ไม่ปรุงแต่งนั่นแหละนิพพานมันปรุงไม่ได้คือดับตัวอุปาทานตัวปรุงนี่แหละ วงจรปฏิจจสมุปบาทก็ขาดสะบั้นลงนั่นแหละนิพพาน ท่านจึงเห็นการไม่เกิดเราไม่มีภพชาติอีกแล้ว ไม่ได้ไปเห็นที่อื่นนะที่ท่านประกาศเปล่าๆเนี่ยไม่มีภพชาติอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปเห็นอย่างอื่นไปเห็นที่อื่นนะไม่ได้ไปเห็นอยู่นอกโลกนะเห็นที่ความคิดมันไม่ปรุงมันดับมันขาด ขาดสะบั้นลงนะเรียกเขาว่าขาดสะบั้นต้องเห็นอย่างนี้ ภพชาติถึงไม่มี ไม่เกิดอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ปรุงก็คือไม่เกิดแล้วจะปฏิบัติเอาอะไรล่ะทีเนี้ย มันไม่ปฏิบัติมาเป็นโน่นเป็นนี่นะ ปฏิบัตินี่คือปฏิบัติ เพื่อจะเห็นเห็นจิต นี่คือหลักการของการเห็นจิตแต่ต้องอาศัยกรรมฐานถึงจะแยก ระหว่างสังขารกับสติออกมาได้สำหรับเห็นไหมสังขารกับจิตมันจะเป็นอันเดียวเขาเรียกจิตตสังขารคือจิตนี่คิดปรุงแต่งนั่นแหละคือจิตตสังขาร เข้าใจไหม พอทีเนี้ย พอเอาจิตออกมาอยู่กับลมเนี่ยเห็นไหมมาผูกไว้กับลมเนี่ยมันก็เหลือแต่สังขารมันคิดขึ้นเห็นไหมมันคิดทีเนี้ย มันก็เป็นแค่สังขารเป็นแค่ขันธ์เป็นอาการของขันธ์เราก็อยู่กับลมมันก็ปรุงขึ้นคิดขึ้นมันคิดทีเนี้ย มันก็จะผุดผ่านผุดผ่านถ้าเรามีกำลังมากสติมีกำลังมาก อ่ะมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นไหมความคิดนี่แหละเกิดดับไม่ใช่อย่างอื่นหรอกก็เลยเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ของความคิดปรุงแต่งนี่แหละ นั่นแหละไตรลักษณ์ ก็ระบบปฏิจจสมุปบาทก็อันเดียวกันนั่นแหละ ปฏิบัติต้องปฏิบัติอย่างนี้เอาสติมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก หรืออยู่กับพุทโธก็ได้ เพื่อจะไม่ให้มันคิดให้มันคิดอยู่กับพุทโธผูกไว้กับพุทโธเข้าใจไหมไม่มันคิดไปถึงคนนั้นคนนี้ไปไหนไปโน่นไปนี่เห็นไหมจะปฏิบัติจนตายนะหลายภพหลายชาติ อ่ะ มันก็ไม่พบไม่เจอหรอกนี่เวลานั่งเนี่ย เรามาถือศีลแปด เห็นไหม แล้วว่าเรามีศีลแปดหรือมาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนพระเห็นไหม มานั่งถ้าเราไปคิดไปถึงคนนั้นไปเกลียดคนนั้นมึงมีศีลไหมอะใจมึงมันก็มีศีลแต่ไปคิดเอาอ่ะ มีศีลแต่ปาก แต่ใจมันไม่มีศีลเห็นไหม มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นสมถะถึงรวมเอาศีลเข้าไปด้วย ศีลสมาธิปัญญาศีลกับสมาธินี่ถึงเป็นอันเดียวกันถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีสมาธิถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่มีศีล ก็ตัวสติปัญญาเนี่ยเป็นตัวประกอบถ้าไม่มีสติปัญญามันก็ไม่มีหรอกสมถะมันก็ไม่มีศีล ถ้าไม่มีสติรักษาศีลก็ไม่สมบูรณ์พี่ทันว่าเห็นไหมอันนั้นมันเป็นภาษาแต่ที่จริงถ้าเรามาอยู่อยู่ในลมเนี่ยมันไม่ไปไหนเห็นไหม ไม่ไปเข้าบ้านคนอื่นเขาคือไปไม่ไปยุ่งกับคนอื่นเขาน่ะ นั่นแหละมันก็มีศีลเขาเรียกอธิศีลอธิจิต นั่งดูมันน่ะนอนดูมันเดินดูมัน แค่นี้ปฏิบัติธรรมไม่มีรูปแบบหรอก ถ้าเรามาอยู่กับลมรู้แค่ลมเนี่ยสติเราก็มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่ม ศีลก็อยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปขอเห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยยังไปขอศีลกับใครอ่ะ ยังไม่ได้บัญญัติศีลขึ้นมาสักข้อเลยเห็นไหม ปัญจวัคคีย์เนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งห้าองค์ขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้บัญญัติศีลขึ้นมาสักข้อเลยฮะเพราะศีลมันมีอยู่แล้วกับสมถะเนี่ยกับสมาธิเนี่ยเมื่อไหร่มึงสงบมึงดูอยู่เนี่ยมึงไม่วอกแวกไปไหนเนี่ยไม่คิดไปมันก็มีศีล คือไม่ ไหลไปตำหนิคนนั้นเกลียดคนนี้ชังคนนั้นรักคนนี้อยู่เห็นไหมมันก็มีศีลนั่นแหละเขาเรียก มันสมุทัยคือเหตุของมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว มันตัดกระแสแห่งมโนกรรมเข้าใจไหม ถ้าจะตัดกรรมต้องตัดกระแสแห่งมโนกรรมไม่ใช่ไปไปหาเอาภพชาติมาเขามาตัดภพตัดชาติกัน ปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อ ตัดวงจรของภพชาตินี่แหละไม่ให้มีภพมีชาติ ไม่เกิด ปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่ออยากไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไปสวรรค์เลยสอนให้ไปนิพพานธรรมะพระพุทธเจ้า หลวงตาเคยพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นพุทธศาสตร์เป็นพุทธศิลป์ศิลปะแห่งการดับทุกข์ ไม่ใช่ไปเอาหินแกะสลักไปเอาพระพุทธรูปเป็นศิลปเป็นพุทธศิลป์ อันนั้นเป็นศิลปะของคนธรรมดา ไม่ใช่พุทธศิลป์แท้จริง พุทธศิลป์แท้จริงคือศิลปะแห่งการดับทุกข์และวิธีดับทุกข์เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยล้าสมัยเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าธรรมะมันก็มี เพราะธรรมะกับกิเลสมันก็อันเดียวกัน เข้าใจไหม ถ้ามีกิเลสมันก็มีธรรมะเพราะมันเป็นธรรมชาติ เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาธรรมะมาด้วย อ่ะแล้วท่านปรินิพพานไปก็ไม่ได้เอาไปด้วยคือท่านมาค้นพบ ธรรมชาติตัวนี้ ถึงเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ ใช่ไหมทีนี้ เพราะฉะนั้นพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านก็มาปฏิบัติตามของพระธรรมคำสอนเนี่ยจึงได้บรรลุหรือตรัสรู้เป็น อ่าพุทธะแต่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะ หรืออนุพุทธะก็ได้คือพระ ไม่ได้ตรัสรู้เองคือตรัสรู้ตามหลังท่านเพราะนำเอาพระธรรมคำสอนท่านมาปฏิบัติตามก็บรรลุ ถึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าน้อยก็ได้ หรืออนุพุทธะก็ได้ที่จริงก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน รู้อันเดียวกันรู้อริยสัจสี่นี่แหละ ไม่ได้ไปรู้อย่างอื่นหรอก อย่างนี้ชาวพุทธเรา สอนกันง่อยเปี้ยเสียขากันหมดหลายสำนักเนาะ ก็ตามสบายเนาะหลวงตาก็ไม่ว่า ใครจะไปยังไงเอายังไงก็แล้วแต่ภูมิปัญญา แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความชอบนะ แต่เห็นแล้วต้องเห็นเหมือนกัน ตรัสรู้ตรัสรู้ธรรมมันเดียวกันไม่มีอย่างอื่นหรอกไม่ใช่ไปเห็นคนอื่นนะ การตรัสรู้นี่ไม่ใช่ไปเห็นจิตคนอื่นไม่ใช่ไป รู้ความคิดคนอื่นนะโอ้ยนั่นกระจอก กระจอกเลยต้องรู้ความคิดตัวเองอะ รู้สึกตัวเองเนี่ยรู้สึกตัวอะไร มันอยู่ไม่ได้ที่แตกเยี่ยวแตกอยู่ใกล้อยู่ การไปรู้คนอื่นเนี่ยอะมันไปรู้ข้างนอก มันก็มีแต่ความลังเลสงสัยนั่นแหละธรรมดาของจิตมันต้องคิดเข้าใจไหมคนทั่วไปก็คิดสารพัดแหละตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนหลับหลับไปยังฝันอยู่คิดนะ เอาอดีตมั่งเอาอนาคตมั่งเอา หลวงตาเคยพูดว่าถ้ามึงไม่หยุดคิดเนี่ย นะมึงจะอยู่ปัจจุบันได้ไหมล่ะไหนบอกว่าจะอยู่ปัจจุบันธรรมเป็นอุเบกขาธรรมถ้ามึงคิดอยู่มันจะเป็นอุเบกขาไหมล่ะก็ไปอดีตไปอนาคต เพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยต้องดู หยุดคิดถึงรู้ วิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่ไปคิด ด้วยเหตุด้วยผลใครก็ทำได้อย่างนั้น วิปัสสนาที่แท้จริงมันละเอียดละออกว่านั้นมันรู้โดยไม่คิดนี่แหละรู้จริงๆใครจะเป็นยังไงหลวงตาไม่รู้หรอกนะ แต่ทาง หลวงตาเคยพูดว่าคุณจะนับถือใครศาสนาอะไรไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญน่ะทุกมันเกิดต้องเกิดแบบนี้ต้องดับด้วยวิธีนี้เท่านั้นคืออานาปานสติ พระพุทธเจ้าของเราก็ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติท่านไม่ได้รับรอง กรรมฐานอื่นเลย ตถาคตตรัสรู้ ด้วยอานาปานสติ วิหารธรรมของพระอริยเจ้าก็คืออานาปานสติวิหารก็หมายถึงที่อยู่ เพราะวันนี้ก็มี คนถามว่า เขาถามเรื่องว่าหลวงพ่อเคยพูดว่า กิเลสมันไม่มีจริง หลวงพ่อก็เลยบอก มันจริงไหมล่ะ กิเลสมันมีจริงไหมกิเลสเป็นของจริงอ่ะ กิเลสมันไม่จริงหรอกมันหลอกลวงมันเป็นมายา มันแค่อารมณ์ที่เราปรุงแต่งขึ้นไปยึดมั่นถือมั่นเอาธรรมชาติของอารมณ์ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาเป็นว่าเป็นเจ้าของอารมณ์ เพราะความยึดมั่นถือมั่นเพราะความไม่รู้ก็เลยเป็นผู้ทุกข์ผู้รับอารมณ์ทั้งทุกข์ทั้งสุขที่ว่าทุกข์ว่าสุขนี่แหละแต่มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมมันไม่เที่ยง อุเบกขานี่ก็เป็นอารมณ์มันก็ไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงมันก็เฉยอยู่ทั้งวันสิ โอ้วันหนึ่งวันหนึ่งมันไม่รู้เป็นอะไรกันมั่งเห็นไหมเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่สุขไม่ทุกข์ ดูมันดีๆสิมันก็เป็นแค่อารมณ์มันเป็นมายาแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีเนี่ยมันเป็นอะไรมั่งอะไม่ดูตัวเองไม่รู้สึกตัวเลยนะถ้ารู้สึกตัวที่ทำยังไงเนาะจะอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเห็นไหม บ้านเฮาเอิ้นว่าบ่หูเมื่อคิงมันเราไปหูจักแต่คนอื่นฮะมันเราไม่รู้จักเจ้าของมัน ไม่รู้จักตัว ไม่รู้จักแต่คนอื่นออกข้างนอกหมดนะกลัวเขาไม่ เชื่อก็พยายามจะไปอธิบายแล้วทีนี้แก้ตัวกันพันละวันแล้วเถียงกัน <laughs> ที่พูดไปเนี่ยอย่าเชื่อไม่เชื่อช่าง พูดมีหน้าที่พูดก็พูดไปงั้น อย่ามาเชื่อหรอก ช่างดูเอาเองไปทำเอาเอง อยู่กับหลวงปู่นี่มาเนี่ย แปดปีท่านพูดสองครั้ง เราบวชมาหาอยู่หากินมันก็ได้แต่ขี้เพิ่นว่าสิพระกันเฮ็ดเอาแน่ หลวงปู่ว่า ผู้ลางคนบวชจนหัวโล้นคุ้งหัวล้านคุ้งกะงอนแล้วก็บ่ได้หยังก็มีเพิ่นว่า เฮ็ดเอาแน่ทำเอาเพิ่นว่า ปฏิบัติเอาท่านว่าอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันขังทุกข์อ่ะบวชมาขังทุกข์ปฏิบัติธรรมเท่าไหร่มันเพราะอะไรเพราะอยากเป็นอยากมีแล้วก็เป็นโน่นเป็นนี่มันบ้าอยู่เนี่ยเห็นไหม หลวงตาปฏิบัติมาเท่าปัจจุบันนี้ที่พูดอยู่นี้ไม่เคยเป็นอะไรเลย เป็นพระแก่ๆธรรมดาวงนึงนะไม่เคยได้เป็นพระอริยะกับเขาหรอก ไม่เป็นด้วย แต่ว่าจะพระอรหันต์ในพระโสดาบันหลวงตาก็ไม่ได้เป็น ไม่เป็นอะไรนะเพราะอยู่อย่างเงี้ย มีหน้าที่พูดก็พูด พูดให้กำลังใจกัน อย่าเชื่อหลวงตานะไปปฏิบัติแล้วเชื่อเอง เราพูดเรามันมันไปเชื่อง่าย หน่ายเร็วเพราะเชื่อความคิดตัวเอง พอบอกศรัทธาหลวงตามากเนี่ย พอมาอยู่กับหลวงตามาหาหลวงตาปุ๊บก็เชื่อความคิดตัวมันสิเห็นไหม เพราะฉะนั้นเขาเรียกศรัทธานุ่ม ไม่มั่นคงหรอกเราเราไปวิ่งตามกันไม่ได้หรอก ฮะ เห็นไหม สองคนสองความคิดสองคนสองเหตุผลนะปัญญาก็ต้องต่างกันเห็นไหม หลวงตาบวชมาเนี่ยนะ ก็หวัง หวังพ้นออกจากวัฏฏะสงสารพ้นออกจากทุกข์มาเนี่ยหวังว่าจะมานั่งเทศให้ใครฟังเลย นะต่อหน้าคนแต่ด้วยกรรมบุพกรรมของหลวงตาอยู่ๆก็มีคนเอาโทรศัพท์มาถ่ายอย่างเงี้ย เวลาเราคุยกันเขาก็ถ่ายแล้วเอาไปลง ลงเฟซลงอะไรก็เลยมีคนเริ่มรู้จัก ปีกว่าๆเอง สองปีอย่างนี้ ประมาณปีกว่าๆเริ่มมีคน นะ มีทั้งคนด่ามีทั้งคน <laughs> ฟัง <laughs> นั่นเรื่องธรรมดาเนาะ บางทีก็พระบ้าอะไรนะสูบบุหรี่แล้วก็ติดบุหรี่ กูก็สูบบุหรี่ อะ อย่างไงสูบต่อหน้ากับสูบรับหลังก็สูบเหมือนกันอ่ะจริงไหมถ้าใครไม่ศรัทธานะบางคนสุภะสูบบุหรี่ไม่ศรัทธาก็ ไปหาองค์ที่ไม่สูบบุหรี่เนาะจริงไหม กูไม่ได้ว่า ก็มีให้เลือกเยอะแยะ พระขี้ยาเนี่ยกู บอกทำไมยาก็เลิกไม่ได้นะกูอยู่เลิกทำไมอ่ะกูติดเหรอเนาะ ต่อไปมันคงบอกให้กูเลิกกินข้าวแล้วมั้ง เนี่ยนั่งยิ้มอยู่เนี่ยกูไม่สูบบุหรี่แล้วพระเนี่ย หลายองค์นี่ไม่สูบบุหรี่กูไม่เห็นวิเศษกู วิโสอะไรก็กูไม่สูบก็ไม่สูบจริงไหม กูไม่เคยว่านะใครไม่สูบก็ ไม่เห็นด้วยไม่ศรัทธาก็ ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาว่า นะแต่ไม่เห็นด้วยไม่ศรัทธา ไม่ศรัทธายังมาว่าอีกมันก็ยุ่งเหมือนกันนะคนเรา ฮะ โอ้พูดแล้วกูก็ตลกมนุษย์มนุษย์โลกเนี่ยฮะ ไม่ชอบอ่ะเหมือนเหมือนเราเดินเดินไปทางทางไปตามถนนเนี่ยตามทางอ่ะ ไปได้กลิ่นขี้นะ บางทีรู้ว่าเหม็นมันยังไปตามหาอยู่นะขี้อะไรวะนะเหม็นอะไรวะอยู่เงี้ยยังตามหาเพราะไอ้ความสงสัย แทนที่จะเดินหนีไปอะเนาะ เนี่ยมนุษย์อะ อะไร ได้ยินข่าวว่าประกาศหาอะไรนะ หาเงินซื้อช้อนเหรอซื้อชามอ่ะ ไม่มีอ่ะ แสดงว่าไม่ชี ทะเลาะกันแล้วปาใส่หัวกัน ฮะ มีดบนซุกซ่อนไว้ดีๆหน่อย นะ มันเป็นธรรมดานะ จริง ในสังคม มนุษย์ นะ บางทีก็ ลืมไงลืมตัว ว่ามามันตัวเองมามา มาแก้ตัวเองแต่ไม่ว่าจะไปแก้คนอื่น เออ เนี่ยเพราะความไม่รู้สึกตัว ที่จริงพวกเราเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะหลวงตาเห็นเป็นธรรมดาไม่ว่าแต่ไม่ชีแต่พระก็ทะเลาะกันนะนะเพราะมันอยู่กันเยอะ นะพระก็เอาคนทำนี่เนาะเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็มีเรื่องนะมีเรื่องถ้าถ้าเราไม่ไม่มีสติเอาอารมณ์เป็นใหญ่ เอากิเลสเป็นใหญ่กิเลสคืออารมณ์ นะ ถ้ามีสติเนี่ยโอ้ช่างเขาเถอะอย่างนี้ช่างหัวมัน นะอ่านะ ธรรมดาเขาไม่รู้เนาะเขาถึงว่าเราเนี่ยเราควรเมตตาเขา สาธุอย่างเงี้ยนะ ใช่ ที่อะไรมันตดไม่เห็นใครว่ามันมีแต่หัวเราะอะไรถ้าอยู่ด้วยกันอย่างไรมันก็ธรรมดาเหมือนกับช้อนกับชามมันก็ต้องดังมั่ง กระทบกันมั่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะแก้จะไขตัวเอง นะอย่าไปเที่ยวแก้ไขให้แก้ใจตัวเองเด้อคนไม่ดีคนอื่นไม่ดีเราก็ยังพอหนีได้แล้วตัวเองไม่ดีนี่จะหนีไปไหนวะ <laughs> หนีไปไหนมันก็อยู่ได้ในใจเราเนี่ยเนาะ นะ ปัญหามันไม่ได้อยู่กับคนอื่นหรอก โลกไม่ได้วุ่นวายแต่ใจอะเรานี่แหละวุ่นวาย โลกไม่ได้สลับซับซ้อนหรอก ความคิดเรานี่แหละสลับซับซ้อนเอง นะไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของตัวเราเอง ไปนั่งดูมันดีๆ นอนอยู่กุฏินะมันก็ไม่อยู่กับเรานะมันไปไหนก็ไม่รู้มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะนั้นมันไม่รู้สึกตัว ต้องรู้สึกตัวเด้อหลวงตาก็ พูดทุกทุกวันอยู่อย่างเงี้ยเนาะที่จริงก็ไม่อยากพูดหรอก อ่ะ แต่กูก็ห่วงค่ากันเทศอยู่ แล้วใคร ใคร ใครจะไปซื้อล่ะซื้อที่ไหนซื้อช้อนซื้อ ซื้อมา เอาเอาที่หนาๆหน่อยที่ทุบกันแล้วไม่แตก <laughs> แต่หัวแตกนะเว้ยท่านใส่หัวกัน กูก็ทำแตกอยู่เรื่อยกูเวลามัน แก้วกาแฟ เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยมั้งแตกใบ ก็ให้ปฏิบัติ นะถ้าใครอยากปฏิบัติใครอยากเป็นอะไรก็เป็นนะใครอยากทำอะไรก็ทำ นะ ตามสบาย คุณได้สิทธิ์นั้นทันที <laughs> อย่ายอมเสียเวลาใช้เวลาเปลืองไปวันๆนะเอาตามสบาย คำว่าบุญบุญนี่บุมีภัยปันแจก มันบ่แหกเครื่องใดคือยังไม่ผ้ากลาง คือยังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินหรอกธรรมะก็เหมือนส้มตำเอาวางไว้ใน จานเอาวางไว้บนโต๊ะตำแล้ว อ่ะ ถ้าเรานั่งลงไปกินเนี่ยเราก็จะรู้รสชาติมันแต่นี่เราไปเดินอ้อมอยู่ว่ามันเผ็ดมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับ แทนที่จะนั่งลงกินซะอย่าไปคิดว่ามันเผ็ดมันเค็มมันเปรี้ยวเนี่ย มันไม่รู้หรอก อันนั้นแหละเขาเรียกไปวิจารณ์ไม่ทำแล้วไปคิดเอา นะถ้าคนกินน่ะเขารู้ธรรมะก็คือตำบักฮู้อย่างว่าผู้ใดกินผู้ใดนั่นแหละฮู้ว่ามันแซ่บหรือมันนัวเพราะฉะนั้นน่ะ นะ อยากเป็นผู้อ่านฉลากยาแล้วไม่กินยา รู้แบบนั้นน่ะมีเยอะนะผู้รู้ธรรมน่ะมีมาก แต่ผู้เข้าถึงธรรมน่ะมีน้อยไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วได้ดีหรอก เหตุปัจจโย เหตุนิดเดียวก็อยากได้เยอะๆทุกอย่างเกิดจากเหตุมีเหตุมีปัจจัย นะ ปฏิจจสมุปบาทหมายถึงอาศัย มีการปัจจัยอาศัยกันสืบเนื่องกันต่อเนื่องเห็นไหม คือเกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติเห็นไหมเกิดชรามรณะนะมันอาศัยกันอาศัยเหตุมันมีเหตุนะเพราะฉะนั้นเราเห็นเหตุมันก็ต้องตัดที่เหตุมันเห็นไหมอริยสัจสี่ ให้รู้เรื่องทุกข์ รู้เหตุของทุกข์ และดับเหตุของทุกข์นั้นซาคือนิโรธนั่นแหละแค่นั้นแหละ นั่นแหละแล้วก็จะเห็นว่านี่คือมรรคนั่นคือทางเพราะฉะนั้นนะ มันไม่มีทางอื่นหรอกนะไม่รู้พูดอะไรวันๆเนาะคนฟังเข้าใจก็รู้กูก็อัศจรรย์อยู่หรอกฟังกูแล้วรู้เรื่อง <laughs> คนบอกว่าฟังพระองค์นี้แล้วไม่เข้าใจกูว่าก็สมควรอยู่ที่จะไม่เข้าใจเนาะกูไม่ได้ว่าหรอกสมควรแล้วที่ฟังกูไม่เข้าใจ เพราะสิ่งที่ทำกับสิ่งที่พูดมันต่างกันมาก มันเป็นสภาวะพูดเนี่ยมันเป็นสมมติให้กำลังใจกันให้ใช้สติปัญญาไตร่ตรองอ่ะเนาะตรึกตรองอ่ะนะอย่าด่วนตัดสินว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าชั่ว อย่าสรุป ง่ายๆ อย่าไปเชื่อ แม้แต่กูก็อย่าเชื่อ แม้แต่ มีในปิฎกอย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในปิฎกขอให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจเด้ออย่าขาดทุนนะเว้ย <laughs> มาซาวหน้ากับซาวมันได้แน่ ฮะ มวยมานอนเว้นเล่นเลยนอนอยู่วัดกับซ้ำนอนอยู่เฮือนกับห้วยก็แล้วแต่แล้วเนาะ <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้สี่สิบเอ็ดนาทีแล้วแป๊บเดียวเนาะ มีคนฟังไหมเนี่ยมีคนดูไหม
ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้ก็มีคนดูอยู่ว่าทางบ้านเขาไม่ถามอะไรมาเลยเนาะแสดงว่าหายสงสัยกันหมดแล้วทางบ้าน <laughs>
เขาปิ้งคิดกันหมด
เออ
กิน
เออแต่ก็มีมีคนฟังอยู่เนาะ อ่า เป็นยังไงไม่รู้โควิดเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวระวังเนื้อระวังตัวกันเนาะก็เหมือนรักษาคนอื่นด้วยเนาะเราระวังตัวไม่มีอะไรหรอกถ้าไม่มีกรรมอะเนาะ อย่าไปตื่นตระหนกมากนักมีสติปัญญาเนาะนะ ก็ขอสาธุการแค่นี้ก่อนเว้ยนะ สาธุ เอาเมื่อละเล็กเมื่อละน้อย